EP 4 มาแล้วค่ะ เดินทางมา Ocean Park ด้วย MTR นะคะ ข้างหน้าเป็น MTR ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราเดินทางมายังไงเพื่อที่จะมาถึง Ocean Park นะคะ ตอนนี้เราอยู่สถานีหว่องไทซินค่ะ ไปอีก 2 สถานีจะย้ายไปสถานีสีฟ้านะคะ ชื่อสถานีเกาลุนตงค่ะ ค่าเดินทาง 5 ดอลลาร์เท่ากับ 22 บาทไทยนะคะ เราถึงสถานีเกาลุนตงแล้วค่ะ จะไปอีก 4 สถานีนะคะ เพื่อที่จะย้ายสถานีมาสถานีสีเขียวค่ะ ค่ะ สถานีที่ว่าชื่อแอดมิเลนทีค่ะ เพื่อที่จะไปลงสถานีสีเขียวนะคะ สถานีสีเขียวเราจะไปลงที่เซาไทเวนไลท์ค่ะ แล้วเราก็จะถึง Ocean Park เลยนะคะ ก่อนออกจากสถานีเราต้องจ่ายเพิ่มอีก 20 ดอลลาร์ค่ะ เท่ากับ 88 บาทไทยค่ะ รวมค่าเดินทางเท่ากับ 110 บาทไทยค่ะ เดินเข้ามาเราก็จะมาถามราคานะคะ ว่าค่าเข้าสวนสนุกเนี่ยเท่าไหร่เขาก็จะบอกว่า 360 บาทต่อคนค่ะ เท่ากับ 1,600 บาทนะคะ เราก็จะได้สายคล้องมือแล้วก็มาดูแผนที่ค่ะ เพราะว่าสวนสนุกเขาจะกว้างใหญ่มากเลยค่ะ รอเข้าสวนสนุกตอน 10 โมงนะคะ คนก็จะต่อคิวเข้ากันเยอะมาก มีทั้งผู้ใหญ่มีทั้งเด็กนะคะ เพราะว่าเครื่องเล่นเนี่ยสำหรับผู้ใหญ่โดยเฉพาะเลย ถ้าเด็กเข้ามาเนี่ยก็ต้องมีผู้ใหญ่คอยดูแลด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เรานั่งกระเช้านะคะ เพื่อที่จะข้ามไปอีกเกาะหนึ่งนะคะ ก็จะเห็นบรรยากาศทั้งทะเลค่ะ แล้วก็ภูเขาที่ใหญ่มากเลยค่ะ วิวบรรยากาศจะสวยมาก บรรยากาศก็อยู่ที่ 17 องศาค่ะ กำลังเย็นสบายเลยนะคะ ระหว่างเดินทางไปเนี่ยเราก็จะเห็นเกาะมากมายค่ะ สวนสนุกเขาพิเศษตรงนี้แหละค่ะ ถึงค่าตั๋วเขาจะแพงหน่อยแต่เครื่องเล่นเขาก็แบบสนุกแล้วก็เหมาะสำหรับผู้ใหญ่ค่ะ ตรงนี้เราจะต่อคิวนะคะ เพื่อที่จะเล่นเครื่องเล่นแบบหวาดเสียวนิดนึงนะคะ บอกได้เลยว่าเล่นไม่คุ้มค่ะ ไม่คุ้มกับค่าตั๋วนะคะ ตรงนี้เราเล่นรถรางสีเหลืองไปก่อนค่ะ หลังจากนั้นเราจะไปเล่นสีฟ้านะคะ สีฟ้าไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็พอได้อยู่นะคะ เด็กๆเล่นได้นะคะ ในส่วนตรงนี้ จะมีให้เล่นรถน้ำด้วยค่ะ ตรงนี้เราจะนั่งกระเช้าเพื่อที่จะกลับไปตรงที่เรามานะคะ จุดแรกค่ะ คนเข้าเยอะมากค่ะ อาจจะเป็นช่วงเทศกาลด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ คือมาขึ้นแค่กระเช้าก็คุ้มแล้วค่ะทุกคน